สวัสดีครับ ประดำนางบัวครับ กับคลิปเสริมใจวัยเกษียณ สัมผัสอากาศหนาวเย็นครับประมาณ 10 กว่าองศานะครับบนยอดดอยอินทนนท์ที่กิ่วแม่ปานครับ ที่เขตอำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ เดี๋ยวเราไปดูการชมพระอาทิตย์ในตอนเช้ากันครับโอ้ยหนาวไปครับไปให้กับอาดอม ครับเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปานนะครับผม เป็นเส้นทางนะครับที่ใกล้จะถึงจุด ยอดดอยสูงสุดของดอยอินทนนท์ครับ เป็นบริเวณทางขึ้น แต่ตอนนี้เรายังไม่ขึ้นไปพาชมนะครับเราจะพาไปชมแสงพระอาทิตย์แรก นะครับกันก่อน อุปกรณ์วัดปริมาณน้ำฝนนะครับ กับภาพแสงพระอาทิตย์ ใกล้สว่างแล้วครับ เราจะเห็นว่ามี ผู้คนมายืนชมนะครับ กันมากมายครับขึ้นกันมาตั้งแต่ตี 5นะครับมีรถลาจอดกันเยอะแยะบริเวณจุดนี้คือเส้นทางศึกษาธรรมชาติของกิ่วแม่ปานครับ เหลือระยะทางอีก5 กิโลก็จะขึ้นไปถึงยอดสุดดอยอินทนนท์ครับ นี่ครับกลุ่มทริปของเราโบกมือกันนิดนึงครับ อ๋ออันดาโบกมือนี่ออกหัวควันออกปากเลยครับผม นะครับ นี่ฮะอาทิตย์ของเราโบกมือกันนิดนึง
โบกไม่ได้
โบกไม่ได้มือแข็ง
หนาวค่ะ
นะครับหนาวค่ะ นะครับ เราจะเห็นนะครับ ความสูงเหนือยอดเขานั้นจะมีแสง พระอาทิตย์ เริ่มส่องสว่าง
ผ้าสิ้นแล้วหนาว
จะเห็นเมฆหมอก
จะเอาผ้าสิ้นด้วยหนาว
นะครับ เป็นความสวยงามทางด้านล่างนะครับ
ผ้าที่เป็นผ้าห่ม
ความสูงนะครับที่ เราถ่ายให้เห็นทางด้านล่างนะครับผม หลักกิโลนี้เป็นตัวยืนยันนะครับว่าเราขึ้นมาด้วยความสูง 63 กิโลนะครับจากอำเภอจอมทอง ถ้าเราลงไปก็จะ 42 กิโลนะครับถ้าเราจะไปเชียงใหม่ก็ 99 กิโล นะครับ
พูดกัน ลมออกปากเอ้ยควันออกปากโอ้ยไอออกปาก
นะครับตอนนี้ พอยิ่งมีอากาศกระทบก็จะเริ่ม มีหมอกแล้วก็มี แสงสว่างมากขึ้นนะครับ นะครับสำหรับ ผู้คนที่มายืนอยู่ริม นะครับ ถนนนะครับเพื่อรอดูแสงแรกแสงพระอาทิตย์นะครับ มากมายช่วงนี้ก็รอบรรยากาศของแสงพระอาทิตย์ก็ถ่ายรูปกันไป
โอ้โหคุณดาด้าเห็นไหมคะ <laughs> นี่เป็นแม่หญิงมาเลยอะ
นะ อันนี้คุณครูของเรานะครับ แม่หญิง หนาวนะครับที่ทำอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่า
ไม่ใช่ว่าอยากจะอนุรักษ์อะไรนะ พูดแล้วมีควันออกมา อากาศเย็นค่ะ
ครูมารีแข็งแรงมากครับ นะ ไหนดูครับดูครับเป็นไง โอ้โห นึกว่าดูดบุหรี่นะครับไม่ใช่นะครับพูดไปมีควันออก
อ๋อดูเขาจะขึ้นที่นี่อยู่ตรงนี้แหละ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นหนาวสุดท้ายนะครับ
หนาวทั้งปี เดินเข้าไปเอาผ้าห่ม
นะครับ สว่างมากขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ เวลาเท่าไหร่ครับขานเวลาหน่อย
เวลาไม่รู้
เวลาไม่สามารถบอกได้
ครูวนาเวลาเท่าไหร่ครูวนา
ตอนนี้เวลาแป๊บนึงนะคะ 48ค่ะ
6:18
6:48 นาที หรือมันขึ้นอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
นี่ครับ สว่างขึ้นเรื่อยๆจนเห็นชัดเจนขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับเป็นความสวยงามที่ จุดศึกษาเส้นทางธรรมชาติกิ่วแม่ปานครับ ครับ
สุขแค่ไหน
แล้วเราคงจะพาท่านเที่ยวชม
อันนี้ ชุดมันสุกอันนี้คือชุดนอน
นะครับ จุดชมวิวต่างๆกัน
มาคนละตรีม
อันนี้
อีกครั้งหนึ่งนะครับ
กิโมโนของญี่ปุ่นค่ะ
กับกลุ่มทริปของเรา
ทีมชุดนอน
นะครับ
ชุด
กับ
ไหนคะแป๊บเดียว
การพาเที่ยวของป๋าดำรางบัวในคลิปสนใจวัยเกษียณแล้วพบกันใหม่ในคราวหน้าครับบ๊ายบายกันหน่อย โบกมือกันหน่อยโบกมือกันหน่อย สวัสดีครับ
เพราะมาแบบ